ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม แอล แอล พี ซี คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้น หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับ จี Valo Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะฮะ ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับถูกคุ้มชัวร์
Die to rise again.
<coughs>
The hole I dig, it is for you.
อุ้ย อะไรอ่ะ
I still draw breath.
มาเด เอามาเด <laughs>
Your end is nigh. Never ending.
เอาอยู่นอกพุ่มอีก โหดมาก <laughs> Yorick ตัวละครลับโอ้ยอะไรเนี่ย
The Isles remember. To the end.
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
An eternal
เอา เอา เอาอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยกูจะตายอีกแล้ว ใครก็ได้ช่วยที โอ้
Is
ต้องไม่ใช่ ขอบคุณพระเจ้า
Even a monk needs
เยี่ยมครับ ถ้าไม่มานี่ผมแตกแน่นอน แล้วเพื่อนกูแตกตาม
to destroy
โอเค เพื่อนกูมาตายแทนละ
for a place to take.
โอเค
This never ends.
มาเลย
I
<laughs>
I must dig.
ดานะดานะ ตัวโหด
Shut down.
เอามันเลยเอามันเลยเออเยี่ยมเลย
Slain.
นี่แหละ
By the face.
ถอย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 อย่าตายเพื่อนอย่าตาย เคล็ดลับนะเคล็ดลับการเล่น Yorick เนี่ยคืออย่าให้ ulti เราตายนะเออ ulti เราตายเนี่ยเราจะเล่นยากอะให้มันยืนนานๆหน่อย เพราะว่ามันไม่มีเวลาหมดเนาะมันจะตายได้อย่างเดียวนะลิซนามาแตก โอ้ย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 
I shall perform your rites.
ไม่อะไรอะ
It's you they sell. Scatter their remains.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Don't bury
An ally has been slain. Enemy has been slain.
Always close his eyes
Killing spree.
เคาะหัวมาดิเฮ้ยเทส
Killing spree.
ฮิฮิฮิ
The dead don't hear you, no matter how you cry. Watch them squirm.
จะเปรี้ยวไปละจะเปรี้ยวไปละจะเปรี้ยวไปแล้วน้อง
An enemy has been slain.
To dirt you return.
An ally has been slain. Rampage. Shut down.
เอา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 ผีกัดผีกัดงอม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 
An ally has been slain.
To most, life is fleeting.
We
Down.
แม่งมีเวลเวตมา knock up อีกไอ้เชี่ยกูอย่างชอบเลย เพื่อนจะบวกมังกรกันนะเดี๋ยวผมดูสถานการณ์ก่อนนะว่าควร tele ไปหรือเปล่าแล้วแอด ulti โอ้ย อันที่
Hallow your profane.
ไม่มี ulti อะไม่อยาก teleport ไปช่วยแล้วเสียเวลา
Welcome back.
ว้าว
You won't be here long.
สวยงาม ฮ่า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  ไอ้ผี
I must dig.
คือตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามน่าจะฆ่าผมได้แค่ไอสัตว์เออ ถ้ามาแค่สองคนเนี่ยน่าจะไม่ได้
The ruins of these isles rise to smite you. I do not live.
กลับมาไอ้ผี
I
อะไรของมึงเนี่ย
to return it.
เดี๋ยวผมไปเอาเลสก่อนนะถ้าได้เลสนี่น่าจะเยี่ยมเลยอู้ไปได้อ่าครีน
Turret has been destroyed.
เอาเลสก่อนเอาเลสก่อน เร่งเลือด เดี๋ยวลองเล่นกับเพื่อนดูสักไฟล์หนึ่งนะได้หรือเปล่า โอ้ย โอ้ยจะมัวแล้ว
Eight. An ally has
มันตายกันง่ายยังอ่ะ <laughs> อ๋อเมื่อกี้นี้ จะแฟดแบลไคสาก็กลัวไม่ถึง
been destroyed.
ไม่มีอันตินี้เล่นไม่ได้เลยเล่นยากมาก ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายอะไรมากนะแค่ เสียเชิงเฉยๆ ไม่มี object อะไรให้เสียก็ไม่เป็นไรอ่ะ ชิวๆ ต่อไปหน้าเนี่ยอาจจะเล่นลำบากถ้าเพื่อเราเล่นไม่ดีเพราะว่าผมน่าจะไม่เข้าไฟละ น่าจะแยกย้ายไปเติบโตละ เอาเลเน็กไปไหนอะ ฮะ
Are dead much longer.
ผมว่าทีมฝั่งตรงข้ามน่าจะทะเลาะกันนะ เออเพราะว่าเลเน็กก็ดูเล่นแปลกๆน่าจะเพราะว่าเขาขึ้นมา gank แล้วมัน gank ไม่ได้ปะ สองรอบอ่ะ ก็เลยอาการออกอะ เดี๋ยวต้องไปดู replay แต่ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนะเขาโผล่ตรงกลางกันหมดแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปดันบนต่อ ภาวนาใหญ่เพื่อนโดนลิซน่าจับแล้วก็เบิร์ตตายอ่ะโอเคละ เฮียอะไร
I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer
โอเค
I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
ว้าว
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay
เอ้าอะไรอ่ะ
feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a
ยัง
change, help me feel like living.
เอา
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do
ได้ใช่ไหมเออ
what you gonna be? And do you believe you can do anything?
ได้ปะวะ
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
จริงผมน่าจะไปดันล่างนะน่าจะดีกว่า
My life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
เหี้ยละ
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having
เคาะหัว
I guess I'll try this,
ไอหมา
miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I
ไอหมาไอหมา
I gotta
แบ็ค
this life, whatever makes me happy, no, I'm doing
แต่ก็ลองดูได้
Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
กูไม่สนไรกูจะตีบ้าน อืมเคาะอืมเคาะอืม อืมเคาะ แบก